ใหม่ได้ ลือลั่นชื่อเสียงดังมาหลายปี สมัครสมานร่วมใจกันสามัคคี
สนุกสนานเล่นกันตามภาษา ไม่มีก็อะไรได้
กลับไปหาน้ำใจจากคนอื่นใดท่องเที่ยวให้ได้เชื่อใหม่คนดี เชื่อพี่เธอจอมขวัญท่องเที่ยวลือลั่นชื่อเสียงดังมาหลายปี สนุกสนานร่วมใจกันสามัคคีสมเป็นน้องพี่ที่อยู่ร่วมชาย ท่องเที่ยวท่องเที่ยว
สนุกสนานเล่นกันตามภาษา
ยัง
ให้ดู